ดีครับทุกคนด้วยการมาของ patch ใหม่นะครับ patch ดาวตกที่จะมีชุดเกราะแล้วก็อาวุธอันใหม่ แล้วก็พื้นที่ลาวานะครับที่เราสามารถไปตีราชาลัทธิเพื่อที่จะเอาหมวกลาวามาได้ ผมบอกได้เลยว่า patch นี้เนี่ยทำให้นักเลงเก่งขึ้นมากเลยครับแล้วผมไปลองเล่นมาแล้วเก่งสุดๆครับตัวนี้เนี่ยเก่งตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับส่วนถ้ามีชุดเกราะเมื่อไหร่นักเลงจะเปิดร่างทองครับเปลี่ยนเป็นนักรบชาวไซย่าทันทีและถ้าอยากรู้ว่าเก่งมากขนาดไหนก็เชิญรับชมในคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบาย skill อาชีพนี้คร่าวๆแล้วกันนะอาชีพนี้เนี่ยเลเวล1จะใช้อาวุธระยะไกลไม่ได้ใช้ปืนใช้หน้าไม้ใช้คูไนไม่ได้จะมีเลือดเพิ่มขึ้น 40% แล้วก็ทำ damage ด้วยอาวุธประชิดเนี่ยมากขึ้น 30% นะครับส่วนเลเวลที่2เนี่ยก็จะ regen เลือดมากขึ้น 10% นะครับแล้วก็หลังจากที่โดน damage เนี่ยก็จะ regen เลือดมาส่วนขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะมีโอกาส 5% นะครับที่เวลาโดนตีมาแล้วอะจะบล็อก damage นั้นได้วิธีอัพจากขั้น1เนี่ยเป็นขั้น2เนี่ยก็คือการที่เราจะต้องรับ damage ระยะใกล้200แล้วก็โจมตีด้วยอาวุธประชิด350 ครั้งอันแรกเนี่ยรับ damage ระยะใกล้เนี่ยก็ไม่ยากนะครับทุกคนพอเข้าเกมมาเราอัพแคมป์ไฟเสร็จใช่ไหม พอแคมป์ไฟถึงขั้น3เนี่ยเราวิ่งไปที่โซนลาวานะครับแล้วก็ไปหาแมงป่องให้แมงป่องกัดเราให้เกือบตายนะครับแล้วก็วิ่งกลับบ้านแล้วก็วิ่งไปหาแมงป่องใหม่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนมันครบ200ที่ผมแนะนำให้เป็นแมงป่องเนี่ยเพราะว่าแมงป่องเนี่ยมันตีเบากว่าหมาป่านะครับแล้วก็ ผมรู้สึกว่าไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ว่าพิษที่แมงป่องมาทำให้ผมเลื่อนรถอะมันเหมือนจะเป็นนับเป็น damage melee ด้วยมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมให้แมงป่องกัดจนตายอะแล้วผมกลับมาเช็ค ภารกิจอันนี้ของผมอะจำนวนที่ผมถูกตีด้วยอาวุธระยะประชิดเนี่ย มันมากกว่าจำนวนที่แมงป่องมันกัดผมอะครับส่วนโจมตีด้วยอาวุธระยะประชิดเนี่ยอันนี้ก็ทำไม่ยากนะครับทุกคนก็อัพแคมป์ไฟให้ถึงขั้น3เหมือนเดิมเลยแล้วก็เอาขวานของเราเนี่ยไปไล่ตีกระต่ายไล่ตีหมานะ ผมแนะนำให้เป็นขวานธรรมดานะเพราะว่าขวานธรรมดาเนี่ย damage มันจะเบาครับทุกคนคือขวานอะ damage มันเบากว่าหอกแน่นอนอยู่แล้วเนาะจำนวนครั้งที่จะใช้ฆ่ามอนอะมันก็จะเยอะกว่าหอกด้วยเช่นกันก็เราจะไม่ต้องเสียเวลาที่จะวิ่งไปหามอนก็ไล่ฟาดจนเราหิวตายเนาะแล้วก็กลับมาดูว่าภารกิจเราเนี่ยถึงไหนแล้วผมทำประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมก็อัพจากขั้น1เป็นขั้น2ได้แล้วเนาะส่วนขั้น2เนี่ยเป็นขั้น3เงื่อนไขแรกคือการฟื้นฟูเลือด 5,000 นะครับแล้วก็โจมตีด้วยอาวุธระยะประชิดเนี่ย600อันนี้เนี่ยผมแนะนำให้ทำภารกิจอันที่2ก่อนนะครับก็คือการโจมตีด้วยระยะประชิดเนาะก็ใช้วิธีเดิมเลยครับที่ผมสอนไปในขั้นแรกก็คือการที่เราก็ไล่เอาขวานไปตีกระต่ายตีหมาและคือการที่เราตีกระต่ายตีหมาเนี่ยเรามีโอกาสที่จะโดนหมากัดอยู่แล้วเนาะพอเราโดนหมากัดอะเลือดของเรามันก็จะ regen ไปเรื่อยๆผมทำภารกิจอันที่2เสร็จเนี่ยอันแรกเนี่ยผม regen เลือดไปแล้วประมาณ 1,500 นะครับมาได้เกือบ1 ใน 3ของภารกิจที่เขาให้ทำเลยเนาะผมเข้าไปเล่นเกมใหม่ผมอัพแคมป์ไฟถึงเวล3ผมวิ่งไปหยิบเก้าอี้1ตัวแล้วก็ไปหาเหล็กมาอีกหน่อยหนึ่งผมเอาเกตโต๊ะ craft หลังจากนั้นผม craft กับดักมา แล้วผมก็ยืน AFK บนกับดักครับ ก็ยืน AFK นะแล้วก็ กดเปิดกับดักเรื่อยๆให้กับดักมันงับเรา จนเลือดเราแดงครับ พอเลือดเราแดงเสร็จเมื่อไหร่ แล้วก็ AFK ยาวเลยครับ จนกว่าเลือดมันจะรีเต็ม แล้วก็ค่อยมากดเปิดกับดักใหม่เนาะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็ทำภารกิจทั้ง2อันนี้เนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ ก็อัพจากขั้น2เป็นขั้น3ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าอาชีพนี้เนี่ยจะโหดดิบเถื่อนแค่ไหนนะ อาชีพนี้เนี่ยเอาไปเล่นกับเพื่อนก็ดีนะครับ สนุกสนุกมากเลย เอาเล่นกับเพื่อนสนุกมากทุกคน ผมเอาไปลองเล่นดูละ ก็เกิดมาอาจจะวิ่งฟาร์มของก่อนก็ได้เนาะ คือถ้าใครไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องทำภารกิจมาก็อาจจะวิ่งฟาร์มของเหมือนอาชีพปกติเลยนะครับทุกคน อาชีพนี้นี่ก็จะให้ชุดเกราะมาอยู่แล้วเนาะ พอมันมีชุดเกราะอยู่แล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราถึกขึ้นเนาะ แล้วก็ยังมีเลือดที่มากขึ้นอีกต้อง 40% คืออาชีพนี้นี่สามารถยืนแทงได้สบายๆนะ เราก็จะฟาร์มของไปเรื่อยๆนะครับทุกคน รอคืนที่3เนาะ รออีเวนต์ดาวตกมา พอดาวตกมาเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนจากการฟาร์มของเนี่ยไปเป็นการไล่ฟาร์มพวกเศษแร่จากดาวตกเนาะ ทุกคนตอนนี้ผมมีของเริ่มต้นที่ผมต้องการหมดแล้วเนาะ ก็จะมีหอก จริงๆของที่ผมต้องการก็มีหอกอันเดียวแหละ แต่ว่าเอาถุงใหญ่มาด้วยก็ดี แล้วเดี๋ยวผมไปช่วยเด็กให้ดูเลยนะครับ คืออาชีพนี้นี่มันช่วยเด็กโคตรง่ายอะทุกคน แต่จริงๆถ้าไม่ใช่อาชีพนี้ก็สามารถช่วยเด็กคนที่1คนที่2ได้ง่ายอยู่แล้วนะ เพราะว่าเด็กคนแรกๆนี่คือแบบดูดิ ทุกคน ดูดิ ง่ายปะง่ายจัด เดี๋ยวทุกคนดู เล่นโคตรชิลโคตรง่าย แล้วมันก็โคตรโหดโคตรอันตราย ทำไมตรงนี้หมาเยอะจัง มันมีกี่ตัวเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ไหวนี่ไม่ไหวเยอะเกินไปทุกคน หมาป่าอัลฟามันชอบขี่คอมากัดเรา หนีก่อน หนีก่อนหนีก่อน สู้ไหวมั้ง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 ทุกคนดูความโหดของตัวนี้โอ้โห เอาละทุกคนนี่ก็คืออีเวนต์ดาวตกเนาะ มันก็ไม่ใช่อีเวนต์ที่อยู่ถาวรนะทุกคนใครดูคลิปนี้หลังจากที่ผมลงไปแล้วแล้วไม่เจอดาวตกเนี่ยแสดงว่าเขาเอาออกไปแล้วนะทุกคนอ่ะตอนนี้เนี่ยเราก็ craft blueprint อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะบูปินกล่องดาวตก แล้วเดี๋ยวผมไปนี่ต่อ ผมไปขุดแร่อีกหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าจะเอามาใช้ทำรองเท้า นี่ผมได้รองเท้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะครับทุกคน ได้ค้อนโอเคค้อนก็ดีนะ แต่จริงๆผมอยากได้เกาะมากกว่า นี่นะครับทุกคน หมาป่าธรรมดากับหมาป่าอัลฟานี่หมาป่าธรรมดา1ทีนะหมาป่าอัลฟา2ที นี่ คือมันสู้ง่ายมากไปเดี๋ยวผมลองเข้า stronghold ให้ดูนะครับทุกคน อันนี้คือของที่ผมฟาร์มมา4วันนะใช้เวลาประมาณ20นาทีนะครับทุกคนเรามาดูดีกว่าว่ามันจะโหดขนาดไหน นี่ wave แรกมันตีทีเดียวตายอยู่แล้วนะ wave 2ก็แบบไม่ได้โหดมาก ก็คือเอฟเฟกต์ของชุดดาวตกเนี่ย มันจะมีท่าที่ระเบิดพลังรอบตัวด้วยเนาะ ส่วนชุดเกราะกับรองเท้าเนี่ยก็คือการรับ damage มันจะเปลี่ยนเป็นเกรดฝั่งนี้ แล้วก็ค้อนเนี่ยก็จะเป็นการที่ เราใช้ค้อนโจมตี มันก็จะเก็บเกียรตินะ นี่แบบนี้ ทุกคนดูดิมันสู้ง่ายมาก ผมเอาตัวนี้ก่อน ดูดิทุกคน แป๊บเดียวเอง ก็ อาจจะต้อง บางทีอาจจะต้องตีกับตัวตีใกล้ก่อน หรือว่าบางทีอาจจะต้องสู้กับตัวตีไกล อันนี้มันก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์เนาะ นี่อ่ะดูดิทุกคน มันเร็วมากเลยนะ เฮ้ยแป๊บนึง <laughs> เลือดจะหมด ดูทุกคน ผมเคลียร์ stronghold เร็วกว่าเอเลี่ยน เอเลี่ยนเนี่ย มันยังต้องใช้เวลาจนถึงกลางคืนเนาะ เอเลี่ยนเนี่ยมันยังต้องใช้เวลาจนถึงกลางคืนนะทุกคน เผลอๆเนี่ยอาจจะทั้งคืนเลย อาจจะเป็นอีกเช้าอีกวันหนึ่งเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจำเป็นที่ต้องพึ่งของ ตัวนี้คือเน้นฟาร์มของช่วงแรกนะ จริงๆอ่ะมีแค่หอกกับชุดเกราะดาวตกอ่ะก็สามารถเล่นได้ชิลแล้วนะ มาเดี๋ยวเราลองมาสู้กับราชาลัทธิดีกว่านะครับทุกคน มา จะได้ดูเลยว่ามันโหดขนาดไหน ขอฮิวก่อน เอาให้เกือบเต็มก็พอละ เพราะว่า bandage โคตรเยอะตอนนี้ มาดูดีกว่าครับทุกคนว่าเลือดเกือบเต็มเนี่ยสามารถสู้กับราชาลัทธิได้หรือเปล่านะ มานี่ ผมยืนแท้งเลยนี่ ผมยืนแท้งเลย ยืนแท้งเลยไม่กลัวใคร แล้วผมชนะลัทธิไง แบบง่ายดายอะทุกคนแบบ easy เลย เดี๋ยวเราไปทำหมวกนรกกันดีกว่าครับทุกคน เอาล่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราเปลี่ยนจากนักเลงเป็นนักรบเรียบร้อยแล้วนะ เราพร้อมบวก มานี่เด็กทำเด็กคนที่3นะทุกคน มาแล้ว แล้วผมยืนแท้งเลยนี่ ผมยืนแท้ง ผมยืนแท้ง ดูดิทุกคนทำเด็กคนที่3ผมยืนแท้งหมี แป๊บเดียวหมีตายอ่ะ นี่นะทำเด็กคนที่4มาทีละ 2-3 ตัวได้ไหม ตัวเดียวก็ได้ คือมันสามารถยืนแทงสู้ได้เลยนะเนี่ยดูดิ มาสองตัวนี้สองตัวนี้สองตัวสองตัวเออมาสองตัวสองตัวไหว ไหวอยู่ไหวอยู่สองตัวไหวอยู่ โอเค ใช้ฮิวผมว่า3ตัวไหว3ตัวไหว3ตัวไหว อุ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วผมโดนไอ้นี่ผมโดนกัด แล้วมันบินนะดิเดี๋ยว ผมโดนกัดแล้วผมไอ้นี่นอนอยู่บนพื้นเมื่อกี้เกือบแล้ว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  เห็นป่ะทุกคนเพราะของฟูอะ ช่วยเด็กคนที่4โคตรง่ายอะ ตัวเนี้ย เพราะมันถึกอยู่แล้วเนาะเพราะตัวนี้มันถึกอยู่แล้วแถมมีชุดเกราะที่แบบแข็งแกร่งกว่าเดิมอะ เวลาเคลียร์ลัทธิในแคมป์ก็สบายเลยทุกคนเนี่ยเดินตีสบายๆอย่างนี้ได้เลย คือ มันแทบทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะพวกเนี้ย อันนี้คือเล่นโซโล่ก็สบายนะตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าผมสามารถลง stronghold level 2เนี่ยไหวหรือเปล่าและลงเสร็จภายในกี่นาทีนะ ทุกคนดูดิ ผมลงแบบไม่ต้องใช้ผ้าพันแผลเลยอะก็ยังไหวอะโคตรโหดอะใครอยากจะเล่นอาชีพนี้เนี่ย ผมก็แนะนำอาชีพนี้นะครับ จุดเด่นก็คือเลือดที่เยอะ แล้วก็ มันสามารถบล็อก damage ได้ regen เลือดได้ แล้วก็ทำ damage ได้มากกว่าอาชีพอื่นๆเนาะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันไม่สามารถใช้อาวุธระยะไกลได้นะครับ ข้อเสียมันอะกลายเป็นเรื่องเล็กๆเลย ถ้าเจอของใน patch นี้คือของใน patch นี้น่ะมีทั้ง หมวกนรกเนาะ แล้วก็ชุดเกราะ ดาวตก ถ้ามันฟาร์มของ full อะมันลุยได้ทุก content เลยครับทุกคนผมรู้สึกว่ามันเก่งกว่าเอเลี่ยนอีกนะในราคาเท่ากันอะถ้าใครอยากจะเล่นเนี่ยก็รีบเล่นก่อนที่เขาจะเอาอีเวนต์ดาวตกกับพื้นที่ลาวาออกไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหาของไม่ได้นะ เดี๋ยวหาของแบบนี้ไม่ได้นะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคนแล้วเจอกัน